นี่ค่ะข้าวโพดที่แม่อ้อยปลูกไว้ เม็ดเรียงสวย เต็มทุกฝัก ปลูกง่ายให้ผลผลิตสูง จะปลูกไว้กินก็ได้ ปลูกขายก็ได้กำไรงาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยจะพามาเก็บข้าวโพด ตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว แม่อ้อยปลูกไม่เยอะประมาณหนึ่งร้อยต้น ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย เพราะได้เมล็ดพันธุ์ดี ทนต่อโรค ทนต่อทุกสภาพอากาศ ล่าสุดเจอพายุฝนตกอย่างต่อเนื่องถึงสองรอบ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ข้าวโพดโตเต็มที่ สังเกตง่ายๆ ดูที่ขนฝอยๆของข้าวโพด จะแห้งและมีสีน้ำตาลเข้ม มาแกะกันดูเลยค่ะ ว่าข้าวโพดในฝักจะเป็นยังไง ว้าว เม็ดเรียงสวยมาก ข้าวโพดที่ปลูกไว้มีสามสายพันธุ์ ข้าวเหนียวลูกผสมสวีทแฟนตาซี ข้าวเหนียวลูกผสมมณีแดง ข้าวเหนียวลูกผสมเหนียวหวานทับทิม โดยรวมแล้วเจริญเติบโตได้ดีทั้งสามสายพันธุ์ มาเก็บไปพร้อมๆกันเลย มาดูฝักนี้ นี่คือสายพันธุ์มณีแดง ฝักนี้ถ้าโตเต็มที่จะมีสีแดงเข้ม แบบนี้เลยสวีทแฟนตาซี จะมีสีเหลืองเป็นหลัก ผสมสีขาวและสีแดง ฝักนี้ตรงปกเป๊ะ ฝักนี้หวานทับทิม มีสีขาวเป็นหลัก สลับสีแดงและสีเหลืองเล็กน้อย สรุปตรงปกทุกฝักเลยค่ะ ปลูกข้าวโพด ต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ ตราสอนแดง ปลูกง่าย ตรงปก ปลูกกินก็ได้ ปลูกขายก็กำไรงาม ลองแล้วจะติดใจ เก็บแป๊บเดียว เต็มตะกร้าแล้ว นี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะคะ ตั้งไฟ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย คนให้เกลือละลาย ใส่ข้าวโพดลงไป ต้มประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ได้ทานข้าวโพดที่เก็บจากสวนสดๆใหม่ๆ เหนียวนุ่มอร่อย ลองแล้วติดใจแน่นอน สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด สั่งซื้อได้ที่เพจสอนแดง ร้านจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป ใน Shopee Lazada ก็มีจำหน่ายนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ